กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้ว คือเก่าคือเดิม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ บ่าวเตียงก็อย่างที่เกริ่นไว้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเดินทางขึ้นไปเหนืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เหนือนี่บางคนก็สับสนนะพี่น้องเอ้ย เหนือนี่ เหนือพุ้นบ่ หลวงพระบาง เวียงจันทน์ พุ้นบ่ บ่แม่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เหนือจากอันน่ะ บ้านเฮาอยู่นี่แหละ มันขึ้นไปทางเหนือก็เลยเอิ้นขึ้นเหนือเนาะ ขึ้นไปเซโปนอยู่เมืองนองพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นไปหาทางน้องงำ น้องงาม น้องน้ำพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็น โอ้ย เป็นคนขับรถให้ทางอาจารย์เฮามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง โดย
ทางอาจารย์ แล้วก็บ่าวบุญ แต่เก่าให้บ่าวบุญขับ
โดย สบายดี
รอบนี้เพิ่นมาแต่หาหมอ เราก็เลยบ่กล้าใช้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
สักตูดสองเข็ม
ว่ากระดูกหลุดแล้วว่าซั่น แบกกระสอบข้าวว่าซั่น
แบกอัน 50 กิโลวาน
โอ้ย เนาะ โดย ไปพี่น้องเอ้ย เดินทางไปนำกัน ไปพี่น้องเอ้ย เติมน้ำเมือกน้ำมันก่อนแล้ว ก่อนสิออกเดินทางก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ จึกจักหมอลำต้น ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย สบายดี เอาจัก 500 กีบเติมอยู่บ่
500 กีบ
<laughs> บ่หยอก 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 เอาจักอันน่ะ เอาล้านหนึ่งก็ได้
ล้านหนึ่ง
โดย
ฮะ
พี่น้องยังเหลือ 4 ขีด 4 ขีดเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งล้านหนึ่งมันสิฮอดไส เติมน้ำเมือกน้ำมันก่อน ก่อนออกเดินทางพี่น้องเอ้ย
แล้วเงินนะ ใช่บ่
นี่ก็ขึ้น โอ้ พี่น้องเอ้ย หาก็ได้ 500,000 เนาะ 500,000 600,000 600,000 30 ลิตร ไปกิน
ล้านหนึ่ง
บ่มั่นใจ เบิ่งนำกันนี่แหละ
เพราะว่า
มันแล้วแต่ช่วงมันขึ้นมันลงเนาะ
ลิตรละ 20,000 เอาได้ 19 เนาะ 19 800 ล้านกว่าขีด ໄດ້ຢູ່ 59 ລິດ.
40 ປະມານ 50 ປາຍພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ຮະ
ປະມານ 50
ວ່າ 50 ຂ້ອຍວ່າ.
50 ພໍດີບໍ່? 50 ລິດເນາະ ແມ່ນຢູ່. ລ້ານໜຶ່ງ ລ້ານໜຶ່ງຕໍ່ອັນນັ້ນເດ້.
50 ລິດ ເປະເລີຍ.
ປຶບ ປຶບ ປຶບ.
50 ລິດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້ານກີບນະ.
ເຕັມບໍ່?
ໂອເຄ
ເຫຼືອຂີດໜຶ່ງຕິ.
ບໍ່ເຕັມເລີຍນີ້ ຂະໜາດນ້ຳມັນເກົ່າຍັງຫຼາຍເດ້ນີ້ນະ. ຖ້າເຕັມບໍ່ແມ່ນລ້ານສາມ ລ້ານສີ່ພຸ້ນບໍ່?
ເຕັມນີ້ມັນຈັກລິດ?
ເຕັມນີ້ 76 67 ລິດ 64 ບໍ່? ນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍເຕັມຈັກເທື່ອຂ້ອຍ. ໄດ້ແຕ່ອັນ
ຄົບເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮະ ຍັງບໍ່ເຄີຍເຕີມເຕັມຖັງຈັກເທື່ອ.
ໂອ້ ເຈົ້າລອງເບິ່ງເດີ.
ມັນລອງບໍ່ໄດ້ນີ້ແຫຼະ.
ເປັນຈັ່ງໃດຈຶ່ງວ່າລອງບໍ່ໄດ້?
ເອົາຂີ່ຄູ່ມື້ ເບິດຄູ່ມື້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຕັມເທື່ອ.
ມັນເລີຍແບບຄຳນວນບໍ່ຖືກບໍ່?
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງເຂົ້າໄປຫາຢືມເງິນນຳແມ່ມິກກ່ອນ.
ໄປຢືມຄືກັນເດ້ ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ໄປຮອດພຸ້ນນະຄ່ຳຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນແທ້ ຄ່ຳແທ້. ໂອ້ ໂອ້ໂຕເນາະ.
ຜູ້ຜ່ານອາຊີບລົດກໍ ໂອ້ ເປັນພຽກຢູ່.
ໂອ້ຍ ລ້າງເທົ່າໃດກໍເອົາບໍ່ຢູ່ດອກອັນນີ້ນະ <laughs> ຍາມຝົນນີ້.
ລ້າງມື້ໜຶ່ງບໍ່ຄ່ຳ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ຊ່ວງນີ້
ທາງບ້ານເຮົານະເລະຄັກອີ່ຫຼີ ສຸດຍອດ.
ບໍ່ລ້າງກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ສະໜິມກິນ ບໍ່ລົດບໍ່ຕຽງນີ້ຊິເຂົ້າເດືອນນະມັ້ງນີ້ ຂຶ້ນເໜືອຮອບທີສາມນີ້ແຫຼະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລ້າງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໂພດໂພ ມື້ຊິໄປມຸກມື້ນັ້ນກໍສີດເອົາແຕ່ທາງນອກທາງນັ້ນຊື່ ແຕ່ວ່າແຕ່ພື້ນມັນບໍ່ໄດ້ສີດ.
ຝົນຢຸດຕົກກ່ອນຈັ່ງໄປລ້າງມັນ.
ຈັກມັນຊິຢຸດຍາມໃດອາຈານ? ເບິ່ງຄືໆແດດໆ ໃນຄ່ຳມາບັດຈວາດມາອີກ.
ຄືນນີ້ຍັງຕົກ.
ເມື່ອຄືນນີ້ຕົກແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ເມື່ອຄືນນີ້ກໍນ້ຳລົງມາ.
ອໍ ແຮງຈັງ.
ຂ້ອຍນອນ ຂ້ອຍຄືບໍ່ຮູ້ເມື່ອຝົນຕົກເນາະ ບັດຕື່ນມາຕອນເຊົ້າ ເອົ້າ ຂ້ອຍວ່າ
ຝົນຕົກຢ່າງແຮງ.
ນອນແລ້ວບໍ່ອາຈານ ຝົນຕົກນະ?
ເອີ ນອນໄດ້.
ຝົນຕົກ ຝົນຕົກແລ້ວ ເຈົ້າໄປເບິ່ງເດີໃນຄລິບ ຂ້ອຍຍັງຖ່າຍຄລິບຢູ່ສະຫວັນພຸ້ນໄດ໋ນະ.
ບໍ່ໄດ້
ຝົນຕົກຫັ້ນນະ.
ເດິກນະເມື່ອຄືນ.
ເອົ້າ ຂ້ອຍຢາກນອນນັ້ນເດ້ ໄດ້ຂ້ອຍນະ.
10 ໂມງນະໄດ໋.
ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ນັ້ນ ໂອ້ຍ ແມ່ນແລ້ວຊະ 9 ໂມງນີ້ຂ້ອຍເລີ່ມ
ເພິ່ນຫຼັບໄວ
ຫຼັບແລ້ວ.
9 ໂມງແກ່ໆແລ້ວ 9 ໂມງ 50 ແລ້ວມັນຕົກນະ.
9 ໂມງ ອັນຂ້ອຍກໍຫຼັບ.
ก็ยังไปหาน้องขวัญอยู่ปูนสวรรค์ปู
อื
ชื่อที่นอนหมอนมุ้งให้เพิ่นนอนอยู่ริมทาง
ม อืม
มื้อวานนี่บ่
แม่นพาไปเช่าบ้านพักก็บ่ไปว่าซั่น
บ่ยอมไป
นอนอยู่เนี่ยลุกมาได้ตื่นมาได้ไปคอเลยง่ายดอก
ว่าเด้อ
อืม
ชื่อมุ้งชื่อหยังกลางให้เพิ่นโอ้ยนอนอยู่หน้าห้างจังซี่แหละบ่น้องเนาะ
โอ้น้ำเนาะแถวนี้เนาะแต่พอเมื่อคืนนี่ ฝนแห้งเด้อ
สิได้กินได้ยากก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลองต้องแต่ง จึ๊ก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 โอ้ย
มาไปตู้
ในตู้เห็นแต่ตา พบคักอุ้มแน่เลยในตู้
ไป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 ฮอดแล้วตลาดชิโน
อืมอยากซื้อหยังก็ซื้อเด้อบัดนี้
ก่อน ซื้อหยังก็ซื้อ ซื้อหยังก็ซื้อเอา โอเค
ยืมเงินก่อน ไป
ไปพี่น้องเอ้ย
เรามายืมเงินในมิกบ่
พี่น้องเอ้ย พอขบกขเบือแน่พี่น้องเอ้ย
ไวแล้วเนาะ
สบายดีน้องตา
สบายดี
โอ้ไผโลแท้ โอ
ไอเตียงคนหล่อ
้
เออฝากไว้เนาะ
เนาะ รอได้พี่น้องเอ้ย สิเบิดล่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยยังจักลังบ่นี่หั่นน่ะ
เช้านี่ก็
โซ
ไอเสียมมาเอา
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย ใส่เด้บ่มีแนวกินบ่หิวข้าวได้บัด
มีเยอะ
<laughs> พอโยกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าพี่น้องเอ้ยอาจารย์มาเบิ่งเครื่องซักผ้าเลย ซื้อเครื่องซักผ้าบ่อาจารย์
เบิ่งซื่อๆได้บ่มีเงินซื้อได้
เบิ่งซื้อบ่ โอ้ยเนาะ
บัดนี้คือแบบอัน
จักโลนี่น้องชี
น่ะ
ตัวนี้ LG
สบายดีทุกน่ะ
สบาย
เทิงซักเทิงอันน่ะอยู่นำกันเนาะ
LG แม่ตัวนี้ออโต้เลยบัตรเดียวแล้วเลย
ออโต้ปั่นเรียบร้อยเนาะ
บาทเดียวเลย
แล้วเลย
อ๋อ
ย้อนลงจวดเร็วเลย
แม่มีแต่ <laughs> ยังขาปั่นก่อน
อื
<laughs>
ม
มีแต่ตากกระดาษอย่างเดียว
คักอยู่เนาะ 13โล
อันนี้เป็นอัตโนมัติ
13 โลหนึ่งอันเท่าไรนี่น่ะ
ตัวนี้13กิโลแหละ13,000แต่ว่าลดได้อยู่
อ๋อโลละพัน
โลละพัน
โลละพัน
พอ
13 โลเลย
ล
13,000
ดได้เท่าไหร่ก็
เป็นตามรุ่นตัวนี้บ่ไหล10 12,800ให้ก็ได้
ว้าลดให้ตั้ง200พู
โอ้
โอ
เพราะว่าเครื่องมาแต่
คัก
้
พุ่นแล้วมีค่าขนส่งนำมันเลยแม่
คักเลยเนาะ ของไทยเลยนะพี่น้อง
มีของแถมให้นำ
เครื่องมาจากไทย
ยอดเลย
ประกัน อันนี้เป็นตัวโซ่คันเอาแล้วมีตัวเป็นกล่องให้
นี่ตัวโซ่
อ๋อนี่โซ่ไว้
ถ้าเอานะแกะกล้องให้
แกะกล่องอย่างดีเลย
เอาโอเคเลยเอาตัวกล่องให้เลย
เอาให้ทั้งกล้องเลย
เอากล่องนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่ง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 
ตักอยากได้เด้
อยากได้บ่อาจารย์
อยากได้
บ่เตียงไม่ใช่ให้
โว้ย
บ่จะให้เราซื้อให้อยู่จักเครื่อง
มาเตียงแล้วก็สิชื่อมาใส่คือกันเลย
เรื่องเรื่อง
จานฮาโลเบิ่งละบาดนี้ มี13โลอันเดียวกันเนาะ
อืม
สูงสุดมี13โลบ่
อัน18โล
18โล
18
18เนาะ
20โลแต่ว่าตัวนี้
ซักผ้าห่มแบบหนักๆได้เลยเนาะ 18 เนาะ
เป็นตัวใหญ่เลย
อืมอืมอืมอันนี้เด้อซัมซุง เท่าไหร่จักโลอันนี้น่ะ
ตัวนี้14กิโล
อ๋อ 14โอ้ตัวนี้ก็คักนะ
14โล อืม
คนละรุ่นกัน
คนปั่นบัตโตก็ได้
อืม
ได้เลย
ได้
อืม
ลงไปเลย
เอาลงปั่นแล้วพาโตเลย
และสองทางเลยมันถือกล้อง
มีถือบ่นี่
ว่าตัวนี้มัน
อันนี้มือสองว่ะนี่นะ
เป็นของจัก อันเป็นตัวโซ่อันตัวนี้เป็นเครื่องโซ่แต่ว่าเป็นตัวหนึ่ง
โอ้มันก็เลยเก่าเนาะ
เออ
เจ้าเว้าเสียของบ่ได้ว่าบุญ
แต่เสียเอาเลยแล้วก็แกะกล่องโลดเราอะ
มือสอง โอ้ย
เนาะ
เว้าเสียของเบิดซะน้อยเบิ่งเด้อฮ้านเจ้าเด้อ ว่าบุญว่ามือสองแล้วว่ะ พี่น้องเอ้ย
เอาเห็นมันเก่าอ่ะ
อ้าวมันโชว์มันหึงเด้มัน
กันนี้เขาถึงถามว่าเอ้ยก็เป็นของโชว์
มึงนี้เห็นน่ะมันยัง
นี่นี่ตัวนี้เนี่ยมันถลอกปกเปลือกเบิดเลย
แล้วก็ อุตส่าห์มันขูดเท่าไรแล้วก็ได้
เนาะมันดนเลยเด้เนาะ
นี่
ตัวนี้เขาบ่ได้ขาย
ไม่ได้ขายเครื่องโชว์หรอวะ
อืม
เอาก็สรุปแล้วสิโชว์ไปเลยบ่นี่น่ะ
โชว์ไปเลย
จะขายราคาถูกเลย
ขายราคาถือ
ขายราคาถูกเอาตัวนี้ไปยังฉันเนาะเฮ้ย เนาะอาจารย์
โอ้ยแนว
เอาตัวถูกนี่ได้เนาะ
คะแนนมาไปใส่แหละมันใส่ได้แล้วเลยเนาะ
จังหวะ 200-300 หนึ่งจังเนาะ
ฮะ
ราคาถูก
เจ้าก็ว่าโอ้ยเนี่ยบาบุญโอ้คนบ่คือหมู่ตั้งบ่ได้คือหมู่นี่แหละบาบุญนะ
ว้าวลึกแท้
ว่าเจ้าของ
เราขายหมื่นกว่าบาทได้200-300 แล้วว่ะ
เด็กได้สองสามร้อย
ว่าเจ้าของงานเป็นให้ก่อนพี่น้องเลย
เนาะ
แม้แต่ปลายยังไม่ได้อยู่ดิ
ค่าคนส่งก็ยังบ่จุบประตูเลย
นี่คือแบบ
โคตรโก้จังกัน
ตู้กดน้ำเนาะกดน้ำ
น่า
ว้าวตีของเราจะบ่มีชิ้นดีด้วยนะว่าได้กะพระบุญ
กดน้ำกิน
ไปไปไปเว้าแล้วเราสิให้เนาะ
ว่าอะไร
พี่น้องเอ้ยไปไปเดินทางก่อนบัดนี้ พี่น้องเอ้ย สิมาหาคอขบุกขเบือกินแถวนี้ก็บ่มี พี่น้องนี่เนาะ
เอานางยิ้มอยู่มัน
<laughs> ไอ้บุญเรามาซื้อแล้วเมียเราสักให้
มีสาไข่จม
เพิ่นมีเครื่องซักผ้าส่วนตัวบ่
มีเครื่องซักผ้าส่วนตัวแต่ว่า
จมคู่มือบ่
จมคู่มือวะ
เจ็บให้กูมั้ง
ว้าวว้าว ตื่นเช้ามาเลยเคย
จับตัวนี้แหละค่ะ
จักอันนั้นบ่
ฮะ
โอ้เครื่องซักผ้าเจ้าเฮ็ดกับข้าวกินให้กินก็ได้นะน่ะ
ได้เบิดลำให้ลำนะ
อ๋อ
ได้เบิดทุกอย่าง
ทุกอย่าง
จะชื่อเท่าไรพระบุญ
ป้าชื่อตอนนั้นกัน
30
บ่เพบ่ฮอดได้
ซาวบ่
บ่ฮอดสาวได้16 ล้าน
โอ
16 ล้าน
้ 16 ล้าน
อ๋อเดี๋ยวนี้เนาะ
ยังข้างอยู่นะ
นี่ค่ะ
ผ่อนบ่
ผ่อนไว้อีก
ผ่อนอีกนะ
ผ่อนเอา
ปีได้สิเบิด
ยันบ่เบิดเลย
เออ
บ่ได้ผ่อนได้แบบว่าปะมาหันเลยนะจำนำไปเลยพอ
พอแล้วบัดนี้ พอแล้วบัดนี้ พอแล้ว
คักกรีเนาะ
หยุดผ่อนแล้วบัดนี้
ยึดผ่อนแล้ว16 ล้าน ใส่งานมากับผ่อน
บัดใช้แท้ดีๆนะเท่าไหร่
ฮะ5 ล้าน
งานละ
9,000 กว่าบาท ป๊อ ทั้งซัก ทั้งดำนา ทั้งกวาดบ้านถูเฮือน
ทุกอย่าง
กับข้าวกับน้ำ ทุกอย่างเลย
คือแบบว่าทุกอย่างอยู่ใน 5 ล้าน
สุดๆ แล้วเครื่องซักผ้านะ
เอ้า เครื่องซักผ้าเจ้าจักล้านอ่ะ
ข้อยก็บ่แพง
แต่ว่าซักเองบ่ซัก
10 ล้านข้อย
10 ล้านบ่ 10 ล้านจ่ายไปเท่าไหร่
ก็ 5 ล้าน
อันนี้
5 ล้านคือกัน
เจ้านี่สิมาถืกไดเพราะว่าคนละบ้านเด้
เนาะ
คนละบ้านนี่เลย
มันก็ 30 นี่แหละ 30 หา 20 หรือ 25 แบบนี้นะ
เอาเครื่องซักผ้าเจ้าเด้อ เอา
ฮะ เครื่องซักผ้าข่อยบ่
ซักเองใช่ อย่าซักเองนะ เบิ่งว่า
20 ล้าน
20 ล้าน
โอ้ย
ยื่นเท่าไหร่
ส่ำกันกับหมู่แล้ว 7 5 ล้านคือกัน พี่น้องเอ้ย
เออ เอาเครื่องซักผ้าเจ้าบัดนี้
25
25 เอาให้ไปห้า
ยื่นเก้า
ยังเหลือบ่บัดนี้
ของข่อยคุ้ม คุ้มใด
คุ้มบ่
มันผีมาฮอดเฮือน ผีตามมาฮอดเฮือนผีบ่
โอ้
เจ้ายังมาซักอยู่เฮือนเมียได้หั่นน่ะ
ของเจ้าคัก
เออ ของข่อยมาฮอดเฮือนผีบ่ มาเฮ็ดกินให้แม่กินอีก เดี๋ยวนี้แม่เฮ็ดให้กินเดี๋ยวนี้
อยู่ดนๆ ไปดิ
ของตาหัว มาใหม่ๆ นี่ ซักเสื้อซักผ้าเฮ็ดให้ครบให้กินให้ย่ากินได้
มื้อนี้
เดี๋ยวนี้ย่าเฮ็ดให้กินเดี๋ยวนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยน
บ่หยอกแล้วมันขายขี้หน้าเมียนี่เนาะ เอาไว้ บ่หยอก บ่หยอกพี่น้องนี่เนาะ เออ แฮงได้ไปเบิ่งคลิปเดินเมื่อบ่แลงหัวข่อยม่วมบ่แฮงแน่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางหน้าหม้อแดงๆ นะมีหยังเด้กินนั่นน่ะเนาะ
เบิด
เบิดแนวกินแหละ
เบิดแล้ว
อันอยากได้อันข้างๆ นั่นก็ได้อยู่บ่ เน็บๆ หั้นนะ
เนี่ย
เออ ว่า โอ้ เจ๊ใหญ่เอ้ย ขอในกว่าเน็บๆ น่ะ ฮะ
เอาจักแหนบเพิ่น
เอาจักแหนบ โอ้ พุ่นน่ะ โดย มีแต่เจ้เด้อที่เนาะ สบายดีเด้อ เจ้ใหญ่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อันนั้นกล้องก็อยากล่มเลย เห็นเจ้ใหญ่ก็ได้ เออ มีแต่เจ้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ก็มีเด้อ มาขามากู้มายืมได้เบิด
โดย เออ มีแนวจำอยู่บ่ เออ เอาหยังมาจำหั่นน่ะ เอาเมียมาจำได้บ่
ได้ ได้
เอาเบิดบ่ ว่า เอา บ่มีใบตาดิน บ่มีหนังสือรถ เอาเมียมาจำ
เมียก็เอา
เมียก็เอา โอ้ โดย โดย อ่ะ พี่น้อง
เออ ไปเพิ่น เออ ไปเพิ่นหอนฮูวุ่นวุ่น
โดย ตายแล้วเราเบิ่งคลิปแล้วไปให้ข่อยไปแฮงแน่เนาะ เออ สิเอาข่อยไปจำแล้วบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไปซะนะ เดินทางก่อนวันนี้เนาะ โดย เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกกันลิ้นเนาะ เดินทางก่อน เดี๋ยวมันเช็ดมันสวย บ่มันสวยแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่าย 2 โมงแล้วตอนนี้เนาะ โดย ไปไปไปป้าเด้อเจ้เด้อบัดนี้เด้อ โดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ไปหาเบิ่งใบตะดินก่อน ไปลักใบตะดินแม่ก่อนเพราะได้มาจำก่อนพี่น้องเอ้ยจำเงินชื่อกินก่อนบ่ไหวแล้ว โดย
เจ้ามีแตะลิน
ฮะ
เจ้ามีแตะดิน
เอาก็มีนามูนามังอะไรบ่บุญ
น้ำมูน้ำมันกับซ้ำอองเต้านี่
เอาอองก็อองมันก็จำได้อยู่ได้ฮะให้หนึ่งก็จำได้
น้อยคักน้อยแน่ดี
สำห้องเต้า
ทำอองเต้า
ใหญ่กว่า
เพิ่นยังทันได้แบ่งได้นั่นก็ได้
ทำแล้วแบ่งครับ
นั่นได้แบ่งแล้วยังเป็นชื่อเพิ่นอยู่
แบ่งนี่มีสองส่วนบ่
สองชวนแล้วก็บ่ลี
อุ้ยต้องสาม
แบ่งครึ่งแล้ว
ต้องมีสามเลย
หืม
พูดพ่อก็พูดแม่นำเลย
พอใช่พอก็ตายเลย
เอ้าตายกันเพิ่นต้องมีเลย
ฮะ
ตายก็มี
เอามีกะข่อยก็บ่เอา
เอ้าจังไดมันก็เป็นสามคือกัน
หืม
ต้องเป็นสาม
เป็นชามได้ไร
เจ้าบ่เอา
ข่อยอยู่นำเม
แล้วแม่กับนั่นแหละก็เป็นสามคือเก่า
ฮะ
เพิ่นต้องเฮ็ดให้มันเป็นสาม
เป็นชามข่อยได้หลายได้ใช่
เจ้าได้หลาย
เอ้าของเมพร้อมของข่อยพร้อมเนาะข่อยอยู่นำเมได้ข่อยเลี้ยงเมได้ใช่ สามชวน
จังไดก็สามส่วน เนาะมันมีเด้
แม่นแล้ว
สามพูด
สามพูด พูดพ่อพูดแม่เนาะแม่กับพ่อนี่อยู่ร่วมกัน
เฮ็ดชองก็ได้
เฮ็ดซองก็ได้
ค่อย
ว้าว
ค่อยเอาพูดใหญ่
อยู่แม่ดิ
โดยเอาพังเบิ่งพี่น้องเลย เดี๋ยว พังเบิ่งสักหน่อยพุ่นแหละเนาะ เดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิเบ่งหรือบ่เบ่งเพิ่นบ่เบ่งนี่ก็แล้วเนาะ บ่บุญเบ่งแล้วเนาะบ่บุญเนาะ
เรียบร้อย ยังเหลือแต่เส้นขายเดี๋ยวนี้
นี่บ่ขายก็มาจำน้ำจี้เพิ่นนี่ก็ได้นี่
เว้าอยู่เมื่อกี้
เออไป
เพิ่นสิรับจำอยู่ว่ามันหน่อย
เอาหน่อยก็จำ หน่อยเจ้าก็เอาบ่หลาย
หน่อยก็เอาสมน้อยเนาะ
ไปเอาลายเจ้า
จะเอาหลายเจ้าก็บ่ได้อีก
เออไปถามเมียแล้วกันเนาะ
โดยโดย
เอาจักเป็น
ไปเดินทางไปมาบุญไป โดยโดยโดยบัดนี้ไปพี่น้องเลย ว่าอะไรให้ยืดให้ยาวเดินทางก่อนบัดนี้ ไปพี่น้องเลยเดินทางบัดนี้เนาะ
โอ
โอ้ยรถก็โคตรหลาย
รถก็โพดโพนี่หลายแท้
เป็นยาวเหยียดแท้มื้อนี้
เออโต
กลับแน่นี่นะ
แม่นแม่นไปช่วงเครื่องเลยพี่น้องเลยเพราะมันเป็นเส้นทางอาเซียนพี่น้องเลยเนาะ
แม่นแม่น
ชายแดนต่อชายแดน ชายแดนเวียดกับชายแดนไทยพี่น้องเลยต่อกัน เลยรถ10ล้อ18ล้อ22ล้อ24ล้อก็มีพี่น้องเลย หลายแฮง
มีแต่เช้าปลายเลย
แม่น
พ่วงรถเลย
ต่ำๆใน18ล้อ ต่ำพี่น้องเลยเนาะ
18ล้อนี่เพิ่นนับล้อมันบ่
มันก็นับล้อแล้วก็พังก็บ่บุญ 18
โอ้ว่ามันซ้อนสามนี่ก็ไม่ต้องนับ
นับเบิด
นับคิงมันแล้วนับเบิดแล้ว
นับไปครบทุกรอบ
นับครบทุกล้อ
อันว่าเพิ่นห้อยเพิ่นยังไว้
บ่แล้วเอ้ยบ่เกี่ยวนั่นก็ แต่มันนับไปสั้นเป็นรถเก้ตีนรถเป็นร้อยมันก็เป็นรถร้อยล้อว่าฉันเนาะบ่ บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้
เอาโต๊ะที่มันแล่นได้แล้ว
เออตัวที่ มันเหยียบถนนนะ
ตัวใช้งานเนาะ
ตัวใช้งาน
ทำตุ๊กๆกับสามล้อเนาะ
แม่นแม่น เพราะว่ามันก็มีผลพ่วงกับเรื่องภาษีเด้
แม่น
มันถ้ามันหลายล้อมันบ่งบอกว่ารถเจ้านี่มันทุกข์นัก
บ่
เพิ่นก็ต้องเก็บภาษีแพง นั่นแหละเพิ่นจึงไล่เก็บตามล้อมันนะบ่ได้ก็ได้ ถ้าว่าสมมุติว่ารถสามล้อนี่ก็เจ้าสิใช้ของได้ซำใดแม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
มันก็ใช้ได้บ่หลาย สี่ล้อซำเฮานี่ก็เจ้าสิใช้ได้ซำใดโตนหนึ่งบ่เกิน2โตนเนาะ แต่ว่าบัดนี้18ล้อ24ล้อทิมก็ห่วย รับ20 30ตันพู้นพี่น้องเอ้ย
หลายหลาย
มันหลาย มันกินถนนนี่ก็เห็นบ่เป็นปีดปะๆนะบ่ ก็รถใหญ่
แม่นแล้ว
มันหนักเนาะ
แล้วเพิ่นก็เก็บภาษีแพง <coughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายแห่งยืดแห่งยาวบัดนี้ขอตัวขับรถเดินทางก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณ
ครับไป
พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปทางแต่เฮาเนาะพร้อมทีมงานพี่น้องเอ้ยเดินทางขึ้นครั้งนี้ก็
ไปรอบนี้มีจักคน
4รถเฮานี่4รถ
อยู่
คันบ่จัน2 2 2 8
สอง แปด
เอ้าว่าคือว่าบ่ยาวว่าสิไปบ่ได้ไปบ่
จังว่าเด้อบ่ยาว มันบ่ได้โทรถามบ่
อืม เพิ่นหาสิโทรหาทางไผอยู่บ่เชียงบ่
โดย พี่น้องเอ้ย เอ้าก็แม่นบ่ยาวไปก็เก้าซะเนาะแม่นบ่ได้โทรถามเลยพี่น้องเอ้ย
เก้าคัน
ไปสบายเตียงขอตัวเดินทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะแล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสิ่งสำคัญก็คือบ่ข้ามโฆษณาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้เงินเติมน้ำเมือกน้ำมันพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้ก็จักสิเอาเงินใส่เติมน้ำเมือกน้ำมันรถเดินทางเนาะ
แม่น
เพราะว่าขึ้นรอบนี้ก็บ่ได้มีผู้ใหญ่ที่ว่า เพิ่นให้เอาเครื่องเอาของคือไปบริจาคหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าบ่เตียงขึ้นไป เก็บงานเก่าซื่อเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ไป เอาเงินไปให้ทางน้องน้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางน้องสมใจพี่น้องเอ้ยก็ได้ ขึ้นไปรอบนี้เนาะ ไปบ่เตียงขอตัวขับรถเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้อง
โดย
สบายดีเด
เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
้อพี่น้อง
อวยมาทางนี้เลย
เอาสบายดีเด้
เอายังบังข่อยอยู่นะเจ้า
อพี่น้องเนาะ <laughs> ยังบังอยู่บ่
ยังบังอยู่
เอาไปไปไปเนาะ
เลยเลยบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายไป